คุณแพทองธารเนี่ยนะครับเข้ามาทำงานดูแลซอฟต์พาวเวอร์แล้วบทบาทของคุณแพทองธารหรือบทบาทของพรรคเพื่อไทยในการทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับความจริงว่าถูกคนแซวเยอะว่าไม่รู้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ นะครับต้องยอมรับความจริงนะครับแม้กระทั่งในช่วงที่ผมกับคุณจอมขวัญนะครับไปสัมภาษณ์คุณอดัมนะครับที่ช่องจอมขวัญเนี่ยนะครับเราก็คุยกันเรื่องรัฐบาลกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับคุณอดัมนะครับก็ยอมรับตรงๆว่ารัฐบาลเนี่ยมีความไม่ชัดเจนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะครับทีนี้อาจจะต้องแยกสองส่วนนะครับเรื่องการทำงานซอฟต์พาวเวอร์นะครับในฝั่งคนที่ทำงานศิลปะวัฒนธรรมซึ่งประกอบด้วยหลายคนนะครับเช่นคุณอดัมนะครับหรือว่าคุณจรัญหอมเทียนทองนะครับที่ทำงานด้านหนังสือนะครับหรือว่าคุณชริตาเอื้อบำรุงจิตทำงานด้านหนังเนี่ยส่วนนั้นเขาไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันคือวิถีชีวิตเขาที่เขาทำงานเรื่องหนังนะครับทำงานเรื่องเพลงนะครับทำงานเรื่องศิลปะมาอย่างยาวนานส่วนนั้นไม่มีปัญหาไม่มีอะไรให้ตั้งคำถามได้เลยนะครับแต่ส่วนที่มีปัญหานะครับแล้วก็ส่วนที่ทำให้คนตั้งคำถามได้เยอะเนี่ยนะครับ ก็คือนะครับส่วนที่ฝ่ายการเมืองพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แล้วยิ่งพูดเนี่ยมันยิ่งมั่วยิ่งพูดเนี่ยมันยิ่งตลกขบขันนะครับคนฟังไปฟังมาไม่ทราบว่าอะไรคือความเข้าใจของรัฐบาลเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับเรื่องที่สร้างความฮือฮาที่สุดก็คือการที่คุณแพทองธารประกาศในวันที่สิบเก้าว่าหมูกระทะคือซอฟต์พาวเวอร์ คนไทยทั้งประเทศที่อายุเกิน ผมว่ายี่สิบห้าหรือสามสิบทราบดีว่าประเทศไทยไม่เคยมีสิ่งที่เรียกว่าหมูกระทะมาก่อนเลยนะครับเตาหมูกระทะแบบนี้ไม่เคยมีในประเทศนี้มาก่อนหรอกครับ แล้วถ้าเกิดไปแถวอีสานไปแถวขอนแก่นนะครับไปแถวเชียงใหม่นะครับสิ่งที่เรียกว่าหมูกระทะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าย่างเกาหลีผมไปขอนแก่นครั้งแรกเนี่ยไปงานรับปริญญาน้องผมนะครับประมาณช่วงปีสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่เนี่ยจำได้แม่นเลยไปครั้งแรกเนี่ยพ่อขับรถไปพ่อนั่งข้างหน้าแม่นั่งข้างขวาของพ่อนะครับผมเนี่ยนั่งข้างหลังนะครับแล้วก็มีพี่อีกคนนึงเนี่ยนะครับเป็นเป็นพ่อของพี่แอนพี่แอนเนี่ยคือนางเอกหนังทั้งมุ้ยนะครับชื่อวิชุดามงคลเขตเป็นนางเอกหนังทั้งมุ้ยเรื่องคนเลี้ยงช้างเรื่องทองพูนโคกโพ แล้วก็อีก สามสี่ เรื่องนะครับพอดีพี่แอนเนี่ยแกเป็นญาติผมแล้วพ่อพี่แอนเนี่ยชื่อพี่เล็กก็เป็นคนขับรถให้ช่วยขับรถกับพ่อผมไปที่ขอนแก่นไปงานรับปริญญาน้องผมผมไปครั้งแรกเนี่ยผมตกตะลึงนะครับเพราะว่าเส้นทางที่ไปขอนแก่นเนี่ยเจอแต่ป้ายย่างเกาหลีย่างเกาหลีแล้วยุคนั้นกรุงเทพมันไม่มีผมก็อยากกินความแค้นจนถึงวันนี้คือ ทั้งคันที่ไปกับผมเนี่ยไม่มีใครให้ผมกินเพราะฉะนั้นผมมีความฝังใจเรื่องย่างเกาหลีซึ่งผมถึงผมถึงรู้ว่าย่างเกาหลีในอดีตมันก็คือ สิ่งที่เรียกว่าหมูกระทะในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้หมูกระทะที่คุณแพทองธารบอกว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยเนี่ยจริงๆมันคือของเกาหลีเขา และอยู่ดีในมือพรรคเพื่อไทยเนี่ยหมูกระทะของเกาหลีหรือสิ่งที่ว่าคนอีสานเมื่อก่อนเขาเรียกว่าย่างเกาหลีเนี่ยมันจะมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยเนี่ยมันจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คนก็แซวกันทั้งประเทศว่าเอ๊ะพรรคเพื่อไทยตอนนี้อะไรอะไรก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์หมดไปแล้วหรือเปล่าเมื่อวานผมก็ไล่ท่านผู้ชมฟังไปนะครับว่าหลายเรื่องนะครับพรรคเพื่อไทยก็ออกเป็นซอฟต์พาวเวอร์เช่นจะชวนคุณแอนโทเนียนะครับรองนางงามจักรวาลนะครับมาร่วมงานซอฟต์พาวเวอร์กับรัฐบาลไทยนะครับคุณแอนโทเนียเนี่ยเขาไปประกวดนางงามจักรวาลด้วยตัวตนของเขาเองด้วยความสามารถของเขาเองอยู่ดีก็กลายเป็นตัวแทนซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลไทยฟังแล้วคนก็หัวเราะกันว่าเอ๊ะตกลงยุคนี้พรรคเพื่อไทยทุกอย่างจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปหมดอย่างนั้นหรือนะครับอีกหน่อยนะครับขอโทษพูดตรงๆสากกระเบือจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยไหมอ่ะอีกหน่อยพูดตรงๆอย่างบก.ลายจุดหรือบางคนก็สั่งกันว่าอีกหน่อยสายฉีดก้นจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยไหมตกลงซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไรพูดกันทั้งวันเช้าจดค่ำจนตอนนี้คนเขาเบื่อกันหมดแล้วใครพูดคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ตอนนี้ไม่เท่แล้ว กลายเป็นคนพูดตามกระแสไปหมดแล้วรัฐบาลเพื่อไทยก็บอกว่าปีหน้าจะจัดกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์หมื่นกิจกรรม นะครับหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แล้วจะสร้างงานยี่สิบล้านคนท่านผู้ชมจำได้ไหมครับอย่าลืมนะครับเขาหาเสียงว่าเขาจะสร้างงานยี่สิบล้านคนตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับก็เปลี่ยนเป็นพัฒนาทักษะตอนหาเสียงเลือกตั้งประกาศว่าจะสร้างงานยี่สิบล้านตำแหน่งตอนนี้กลายเป็นพัฒนาทักษะแล้วไม่พูดเรื่องสร้างงานแล้วมันมันเปลี่ยนแปลงมั่วซั่วอลหม่านไปหมดนะครับ ทีนี้วันนี้ตอนเช้าเนี่ยมันก็มีประเด็นซอฟต์พาวเวอร์งอกมาออกมาอีกนะครับเป็นการงอกออกมาที่หมอเลียบเนี่ยไปออกรายการคุณสรยุทธ์คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยนะครับเขาเขา จัดรายการเพื่อเอาเพื่อเอาเพื่อไทยไปเชือด และเพื่อไทยไม่รู้ตัวหรือเปล่าต้องอธิบายท่านผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับในแง่ของคนทำสื่อนะครับหรือในแง่ของพรรคการเมืองเวลาจะเอาใครไปออกทีวีเนี่ยนะครับ อ่ะอย่างสมมติผมทำของผมเนี่ยรายการผมไม่ใช่รายการสัมภาษณ์แต่ผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าสมมุติผมจะเอาคนของเพื่อไทยไปออกทีวีเนี่ยกระบวนการมันจะมีสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือติดต่อคนที่เราอยากสัมภาษณ์โดยตรงนะครับแบบที่หนึ่งต้องเป็นแบบนี้คือติดต่อคนที่เราอยากสัมภาษณ์โดยตรงกับแบบที่สองนะครับก็คือติดต่อผ่านพรรค นะครับกรณีของการติดต่อคนที่เราสัมภาษณ์โดยตรงเนี่ยถ้าเขาอยากมาเขาก็อาจจะตอบรับ นะครับแต่ถ้าเขาไม่อยากมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าต้องขอฟังพรรคก่อนว่าพรรคพูดอย่างนั้นพรรคอย่างนี้นะครับส่วนถ้าเราติดต่อผ่านพรรคนะครับก็ก็ก็ชัดเจนนะครับว่าพรรคจะเป็นคนเคาะว่าเรื่องที่เราสัมภาษณ์เนี่ยนะครับเขาจะปล่อยใครที่เป็นคนของพรรคมาหรือเขาจะไม่ปล่อยใครที่เป็นคนของพรรคมาเลยนะครับมันก็จะมีขบวนการมีขั้นตอนของมันดังนั้นการที่หมอเลียบมาในรายการคุณสรยุทธ์เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่พรรคปล่อยให้มาทีนี้ผมก็สงสัยว่าทำไมพรรคปล่อยให้มาเนี่ยนะครับทีไรเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นที่มันมีลักษณะ controversial นะครับเป็นประเด็นที่มันมีลักษณะที่ทำให้พรรคเนี่ยถูกวิจารณ์ต่อเนื่องนะครับมาออกกับคุณศิริกัญญาคนก็วิจารณ์ว่าหมอเลียบพูดสู้ศิริกัญญาไม่ได้ ผมก็ไม่มีความเห็นนะครับว่าหมอเลียบพูดสู้ศิริกัญญาได้หรือเปล่านะครับแต่กระแสโซเชียลเนี่ยเชื่อว่าพูดไม่ได้ ส่วนกระแสฝั่งเพื่อไทยก็บอกว่าหมอเลียบพูดดีพูดสุดยอดนะครับซึ่งก็ไม่เป็นไรต่างคนต่างคิดวันนี้หมอเลียบก็ไปพูดเรื่องหลายเรื่องนะครับพูดเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนานาแต่ปัญหาของพรรคเพื่อไทยเวลานี้พูดตรงๆคนทำสื่อรู้ดีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยคนไม่ดู ไปดูที่ทุกเพจเลยครับเพจสแตนดาร์ดจอมขงจอมขวัญสุทธิชัยยุนนะครับอะไรที่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนไม่ดูยิ่งเป็นคอนเทนต์ออนไลน์อะไรที่มีภาพคุณเศรษฐาเนี่ยคนไม่ดูเลย ไม่ดูเลยนะเพราะหมอเลียบไปเนี่ยพอคราวนี้หมอเลียบไปพูดคนเดียวเนี่ยยอดวิวต่ำมาก ไม่เหมือนกับตอนออกกับศิริกัญญายอดวิวสูงพอหมอเลียบไปพูดเนี่ยยอดวิวต่ำฮวบนะครับประเด็นที่หมอเลียบพูดเรื่องเศรษฐกิจมีเยอะเดี๋ยวจะหาทางเล่าที่หลังแต่ประเด็นที่เป็น side เอ่อ เป็น side dish นะครับเป็นประเด็นที่ไม่ใช่ main course เนี่ยคือเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับ คุณสรยุทธ์เขาก็ถามหมอเลียบเยอะแยะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรนะครับซอฟต์พาวเวอร์เพื่อไทยชัดเจนจริงหรือไม่หมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือไม่ คำตอบของหมอเลียบนะครับซึ่งเรื่องหนึ่งมันน่าเจ็บปวดนะครับนโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นนโยบายกู้เงินมาแจกเนี่ยคนที่เดินสายชี้แจงคือคนที่ไม่ได้อยู่ใน ตำแหน่งคณะรัฐมนตรี นะครับหมอเลียบหมอมิ้งนะครับไม่ได้อยู่ในคอรอมอแต่เป็นคนเดินสายชี้แจงผมไม่อยากจะถามตรงๆแต่ผมต้องถามว่าตกลงในคอรมอของเพื่อไทยเนี่ยไม่มีคนที่มีปัญญาชี้แจงนโยบายของรัฐบาลหรอครับ คอรมอที่นั่งกันหน้าสลอนเนี่ยนะครับไม่มีใครชี้แจงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ได้หรอครับคอรมอที่หน้าสลอนกันเนี่ยนะครับไม่มีใครชี้แจงเรื่องการกู้ห้าแสนล้านมาแจกได้ต้องให้หมอเลียบและหมอมิ้งมาชี้แจงเหรอครับหมอมิ้งไม่ได้อยู่ในเออหมอเลียบไม่ได้อยู่ในคอรมอหมอมิ้งเป็นเลขานะครับทำไมต้องเอาเลขาทำไมต้องเอาคนอยู่นอกคอรมอมาชี้แจงแล้วคนที่อยู่ในคอรมอที่ต้องทำเรื่องพวกนี้เขาไม่เข้าใจหรืออย่างไร เลือกคอรมอแบบไหนมาเลือกรัฐมนตรีแบบไหนมาเลือกตามเส้นเลือกตามระบบโควต้าเลือกตามคนลงขันหรือไงทำไมเรื่องใหญ่ที่ประกาศเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลอย่างซอฟต์พาวเวอร์นะครับหรือว่าเรื่องกู้เงินมาแจกเนี่ยต้องเอาคนที่ไม่ใช่เป็นคณะรัฐมนตรีมาชี้แจง เคยเห็นรัฐบาลไหนเป็นอย่างนี้ไหมครับนโยบายสำคัญเนี่ยต้องเอาคนที่ไม่ใช่รัฐมนตรีมาชี้แจง มันไม่มี นโยบายสำคัญของรัฐบาลต้องมีรัฐมนตรีชี้แจงครับ แต่ในยุคพรรคเพื่อไทยซอฟต์พาวเวอร์หมอเลียบชี้แจงกู้เงินแจกหมอเลียบกับหมอมิงชี้แจงเอาแล้วรัฐมนตรีไปอยู่ไหนอะครับเศรษฐาทวีสินดูแลนโยบายกู้เงินมาแจกเศรษฐาชี้แจงเองไม่เป็นเหรอครับ แล้วซอฟต์พาวเวอร์ตกลงรัฐมนตรีคนไหนรับผิดชอบคุณบอกว่าแพทองธารรับผิดชอบแพทองธารไม่ได้อยู่ในคอรมอถ้าทำผิดรับผิดชอบไม่ได้ ไม่เข้าใจกันเหรอครับ เป็นรัฐบาลมาตั้งนานไม่เข้าใจเรื่องนี้กันนะครับ นั่นมันก็คือความสับสนนะครับทีนี้คำตอบของหมอเลียบเนี่ยนะครับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับคนฟังแล้วก็สับสนมากขึ้นไปอีกเพราะว่าหมอเลียบบอกว่าเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันเหมือนความรัก นะครับมันเหมือนความรักนะครับแล้วขณะที่หมอเลียบพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มันเหมือนความรักหมอเลียบก็ทำคือปัญหาของพวกขอโทษนะครับผู้เฒ่าเพื่อไทยเนี่ยเขาจะคิดว่าเขาเก๋า แล้วเราก็คิดว่าเขาเก๋าเนี่ยเขาจะคิดว่าเวลาเขายิงมุกอะไรเนี่ยมันจะฮา แต่แต่ต้องพูดตรงๆนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆในฐานะผมอายุห้าสิบแล้วด้วยเนี่ยนะครับ คนแก่เนี่ย เวลาคิดว่าตัวเองเก่าแล้วยิงมุกแล้วคิดว่าจะฮาเนี่ยส่วนใหญ่ต้องขอโทษนะครับ อันนี้ไม่ได้พาดพิงทั้ง หมอเลียบนะครับและหมอมิ้งหรือท่านอื่นๆที่อายุมากผมพาดพิงตัวเองด้วยเนี่ยนะครับผมเองก็เป็น คือพอเราอายุมากแล้วเราคิดว่าเราเก่าเราคิดว่ายิงมุกแล้วคนจะฮาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีอยู่สามอย่างหนึ่งเราโชว์มุกเสลอ สองเรามุกแป๊ก นะครับส่วนที่ส่วนที่ยิงมุกแล้วฮาเนี่ยคนชมว่าเจ๋งเนี่ยน้อย มันตกยุคกันไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ มันไม่สามารถทำได้อ่ะเหมือนอย่างประเทศเมื่อก่อนเล่นอะไรก็ตลกตอนนี้แกเล่นคนก็ไม่ขำแกเพราะฉะนั้นระดับประเทศเนี่ยเคยตลกคนก็ไม่ตลกแล้วอย่างนี้เนี่ยคนอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ยิงมุกอะไรไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแป๊กมากกว่ามากกว่าปังนะครับพอเขาถามเรื่อง เอ่อถามเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรหมอเลียบก็ ทำหน้าเข้มๆนะครับ พูดเสียงทุ้มๆนะครับว่า ซอฟต์พาวเวอร์มันเหมือนความรัก ซอฟต์พาวเวอร์ มันตอบไม่ได้หรอกว่าคืออะไร นะครับแล้วก็ถามคุณสรยุทธ์กับน้องไบรท์นะครับ น้องไบรท์กับคุณสรยุทธ์ครับ คุณตอบได้ไหมครับว่าความรักคืออะไร ซอฟต์พาวเวอร์ก็เหมือนความรักแหละครับเราตอบไม่ได้หรอกครับแต่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริง คือแบบ คือมันเป็นการยิงมุกที่มันไม่ฮาครับ มันมันเป็นการยิงมุกที่ผมว่าถ้าผมพูดตรงๆนะครับมันเป็นการยิงมุกที่มันเอ่อ ค่อนข้างแป๊กนะครับ นะครับแล้วมันเป็นการยิงมุกในแบบที่ มันมันไม่สื่อสารอะไรเลยนอกจากสื่อสารการอธิบายว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรไม่ได้ครับ นะครับครูสรยุทธ์ก็ถามว่าตกลงซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรแทนที่คนของรัฐบาลที่มาตอบเรื่องซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรจะบอกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่บอกว่ามันเหมือนความรัก ความรักเนี่ยเราตอบไม่ได้ ว่าคืออะไร ซอฟต์พาวเวอร์ก็เหมือนความรักมันตอบไม่ได้หรอกครับแต่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริง คือถ้าพูดบนโต๊ะอาหารมีแสงเทียนมีดอกกุหลาบกับผู้หญิงสักคนเนี่ยมันมันโอเคแต่พูดออกทีวีเนี่ย มันไม่โอเค คนก็เอาไปแซวกันนู่นนี่นั่นนะครับกลายเป็นเรื่องที่หมอเลียบจะพูดเรื่องเศรษฐกิจวิจารณ์ศิริกัญญาอะไรไม่มีใครสนใจแล้ว นะครับวันนี้หมอเลียบพูดเรื่องนึงมีประเด็นนะครับเดี๋ยวหาเวลาพูดแต่ว่าคนไม่สนใจไปสนใจอยู่แค่ตรงนี้ ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร มันเหมือนความรัก หมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ยังไง มันเหมือนความรัก ตกลงซอฟต์พาวเวอร์มีความหมายอย่างไรมันเหมือนความรัก แล้วทำไมหมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันเหมือนความรัก คือวันนี้ยี่สิบสองพฤศจิกาพี่หมอมันไม่ใช่สิบสี่กุมภาพี่จะเอาเรื่องความรักมาปั่นในวันนี้มันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ไม่มีศิริกัญญาคนดูน้อย นะครับคนดูน้อยแต่ที่ที่ที่ผมว่า พรรคหรือหมอเลียบจะเซ็งมากกว่านั้นคือเรื่องเศรษฐกิจนะครับถูกกลบหมด ด้วยคำคมว่าซอฟต์พาวเวอร์เหมือนความรักคุณสรยุทธ์ครับคุณรู้ไหมว่าซอฟต์พาวเวอร์เหมือนเหมือนความรักน้องไบร์ทครับคุณรู้ไหมว่าซอฟต์พาวเวอร์มันเหมือนความรัก นะครับ เราไม่รู้หรอกมันคืออะไร มันเหมือนความรักมันมีได้หลายรูปแบบ ถ้างัดดอกกุหลาบมานะครับ ถ้าหมอเลียบงัดดอกกุหลาบมาข้างหลังนะครับพกไว้ข้างหลัง คุณสรยุทธ์ครับ ผมรักคุณ แล้วก็สมมติงัดเมียดอกน้องไบรท์ครับผมรักคุณเนี่ยโอ้โหอันนี้สุดยอดของความซึ้งเลยครับ แต่ในแง่การเมืองมันไม่โอเคนะครับมันกลายเป็นเรื่องของการการถูกแซวกันไปนะครับก็เป็นที่ขบขันกันไปนะครับเสียดายนะครับวันนี้เนื้อหาก็เนื้อหาของโมเล็บวันนี้มีประเด็นด้วยนะครับแต่ว่าถูกคนก็ถูกกลบไปโดยปริยายนะครับ อ่ะ โอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องของหมอเลียบขณะเดียวกันนะครับคนที่ประกาศแล้วว่าพร้อมจะจัดหนักนะครับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งก็พูดจริงๆพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ค่อยโอเคนะครับผมก็ต้องพูดตรงๆก็คือว่า เอ่อเขารู้สึกว่าตอนนี้นโยบายของเขามันมีสองเรื่องคือกู้เงินมาแจกกับซอฟต์พาวเวอร์แต่ตอนนี้เนี่ย เขารู้สึกว่าก็ถูกด้อยค่านะครับคนของเพื่อไทยก็บอกว่าเนี่ยโอ้ตอนนี้มันมีแต่คนมาด้อยค่านโยบายเพื่อไทยเพื่อขัดขวางการทำนโยบายของเรา จริงๆเนี่ยนะครับในฐานะคนทำข่าวผมก็เข้าใจว่าเพื่อไทยไม่พอใจเวลาคนวิจารณ์เหมือนกับผมถ้าทำอะไรแล้วคนมาวิจารณ์เยอะๆเราก็ไม่ชอบมันเสีย self อ่ะพูดตรงๆมันเสีย self ทำอะไรคนหัวเราะมันเสีย self แน่นอนเมื่อก่อนพรรคเพื่อไทยเขาเท่ครับทำอะไรคนชื่นชมยุคนี้พอไปออกทีวีคู่กับก้าวไกลคนก็ล้อคนก็แซวกันต่างๆนะมันเสีย self แน่นอนมันไม่เคยเกิดกับเขามาก่อนนะครับแต่มันก็เป็นชะตากรรมหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสถานการณ์หลายอย่างเปลี่ยนไปนะครับ ช่อเนี่ยนะครับเขาก็เมื่อคืนทำคลิป นะครับคุยให้ชัดกับพันนิกาอะไรสักอย่างเนี่ยก็พูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไว้นะครับแล้วขณะที่เพื่อไทยเขาพยายามจะบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ชัดไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เพื่อไทยเอาทุกเรื่องเป็นซอฟต์พาวเวอร์หมดแล้วแอนโทเนียก็ซอฟต์พาวเวอร์จะชวนแอนโทเนียมาร่วมงานกับคอรมอแล้วเนี่ยนะครับ นะครับช่อเนี่ยนะครับก็โอ้ในใน YouTube แซวในแชทแซวกันใหญ่เลยนะครับ ที่จริงแล้วผมซอฟต์พาวเวอร์คุณครับ ซอฟต์พาวเวอร์คือความรักนะครับความรักก็เหมือนผีรู้เมื่อวีรู้แล้วหลอกแต่ก็อยากเจออันนี้คุณกาสลองนะครับ เอ่อโอเคนะครับต่อไปนี้ใครที่จะพูดเรื่องความรักก็บอกว่า คุณครับผมซอฟต์พาวเวอร์คุณ โอ้ยสมมุติไป อีกหน่อยทำได้โอ้ยนี่ประชุมซอฟต์พาวเวอร์นะครับผมนึกถึงอาดัมประชุมกับจรัญหอมเทียนทองหรือว่าประชุมกับ คุณนิกวิเชียรเลิศไพศาลพวกเราครับเราซอฟต์พาวเวอร์กัน แล้วหน้าหมอเลียบก็ขึ้นมากลายเป็นพวกเราครับเรามาความรักกันเถอะ ผมผมไม่ไหวแล้วนะครับถ้าผมถูกเชิญไปประชุมผมวิ่งหนีเลยนะครับสมมติอดัมมาบอกว่าพวกเรามาซอฟต์พาวเวอร์มารักกันเถอะผมไม่ว่าผมบอกอดัม goodbye ลาก่อนไม่ต้องเชิญมาประชุมแล้วไม่เอาแล้วนะครับเผ่นแน่นอนนะครับอ่านะครับช่อก็ออกมาพูดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับ อ่าแล้วช่อเนี่ยเขาเป็นคนแซบเพราะฉะนั้นเวลาช่อพูดเนี่ยแซบนะครับช่อพูดเนี่ยก็คือเขาจะโปรโมทรายการเขานะครับแต่ช่อเนี่ยเอาพูดจริงผมเคยจัดรายการกับช่อนะครับในรายการ เอ่อ Wake Up Weekend วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ เอ่อ ในพิธีกรที่เคยจัดรายการ Wake Up Weekend ด้วยนะครับมีสองคนที่ผมเกรงกลัวว่า จะพูดอะไรที่ ที่ทำให้ผมเนี่ยไปต่อยาก นะครับคนหนึ่งคือช่ออีกคนหนึ่งผมไม่บอกว่าใครแต่ช่อในเวลาพูดเรื่องพวกนี้ช่อจะเป็นในแบบที่มีสาระขณะที่อีกคนหนึ่งจะเป็นแบบไม่ค่อยมีสาระจะเป็นแบบแซวเรื่องบ้าๆบอๆนะครับซึ่งผมไม่ค่อยชอบในการเล่นมุกแบบนี้จะเป็นมุกสองแง่สองง่ามอะไรก็ตามแต่ผมไม่ชอบแต่ช่อเนี่ยจะเล่นมุกแบบที่มีสาระ นะครับแล้วแล้วช่อเนี่ยก็เป็นผู้หญิงนะครับแล้วช่อเนี่ยดูดุ นะครับเพราะฉะนั้นพอช่อเล่นมุกแบบนี้มีครั้งหนึ่งในช่วงปีใหม่หรือลอยกระทงเนี่ยช่อเล่นมุกเอาแป้งมาทาหน้าผมเต็มไปหมด ผมก็ไม่รู้จะเถียงช่อยังไงว่าเออช่อมันจะทาก็ทาไปทาแป้งผมขาวเต็มจอเลยนะครับแล้วตัวเองก็หัวเราะคิกคักคิกคักกันนะผมก็ต้องปล่อยให้ช่อทาเพราะฉะนั้นช่อเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเอาแป้งมาละเลงหน้าผมวันลอยกระทงหรือวันสงกรานต์เนี่ยผมก็ต้องยิ้มปล่อยให้ช่อทาไปออกมาแล้วเนี่ยขาวยังกับตัวตลกอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าพอเป็นช่อทำเราก็ไม่กล้าขัดนะครับเพราะฉะนั้นช่อเนี่ยก็เป็นคน acting ดีนะครับเมื่อวานเนี่ยช่อเขาก็ปล่อยคลิปนะครับที่พูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับคลิปที่ช่อพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ในในในเพจของพวกก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าเนี่ยมันยาวนะครับไปหาดูเองแต่ช่อเขาปล่อย teaser teaser เนี่ยก็แซบเดี๋ยวให้ดู teaser หรือว่าหนังตัวอย่างที่ช่อพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ว่าแซบขนาดไหนไปดูที่ช่อพูดเต็มๆกันดูนะครับ
YouTube เพราะว่า
เอาใหม่นะครับขอโทษทีนะครับ
TikTok ไม่สามารถรองรับฉันได้ฉันได้ ทุกคนสนใจเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันขนาดนี้เลยเหรอคะ
อ่ะดูช่อกันครับ
เป็นคน soft ๆเหรอคะ ดิฉันก็เป็นคน soft ๆเช่นกัน คุณอย่าคิดนะว่า สามสี่ นาทีใน TikTok ที่พวกคุณดูกัน คือทั้งหมดที่ฉันจะพูดเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ ฉันเพิ่งเตรียมสไลด์เสร็จ เมืองไทยพังแน่ แบบเต็มในคุยให้ชัดกับพรรณิกาอยู่ใน YouTube เพราะว่า TikTok ไม่สามารถรองรับฉันได้อีกต่อไป ฉันต้องการคิดยาว อย่าเพิ่งตายฉันเพิ่งเริ่ม
อ่ะให้ดู ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ทุกคนสนใจเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันขนาดนี้เลยเหรอคะ เป็นคน soft ๆเหรอคะ ดิฉันก็เป็นคน soft ๆเช่นกัน คุณอย่าคิดนะว่า สามสี่ นาทีใน TikTok ที่พวกคุณดูกัน คือทั้งหมดที่ฉันจะพูดเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ ฉันเพิ่งเตรียมสไลด์เสร็จ เมืองไทยพังแน่ แบบเต็มในคุยให้ชัดกับพรรณิกาอยู่ใน YouTube เพราะว่า TikTok ไม่สามารถรองรับฉันได้อีกต่อไป ฉันต้องการคิดยาว อย่าเพิ่งตายฉันเพิ่งเริ่ม
อ่า โอเคนะครับนั่นก็คือเอ่อคลิปของช่อนะครับซึ่ง คือช่อเนี่ยเขาเขาสามารถทำตาทำตาอย่างนี้ได้ นะครับโอเคนะครับช่อก็ อย่าเพิ่งจบฉันยังไม่ตายคือไอ้อย่างเงี้ยผมเล่นไม่ได้นะครับช่อเนี่ยเป็นคนเล่นอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ช่อก็ปล่อยคลิปออกมานะครับเดี๋ยวต้องดูต่อไปว่าหลังจากนี้ช่อจะมาขยี้ซอฟต์พาวเวอร์ของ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 พรรคเพื่อไทยยังไงนะครับซึ่งก็อยากจะให้คนของพรรคเพื่อไทยนะครับใจเย็นๆอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องของการเมืองการเมืองอะไรเลยนะครับเพราะว่าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยนโยบายสาธารณะต่างๆก็ต้องให้ประชาชนตรวจสอบได้อยู่แล้ว นะครับท่านผู้ชมก็แซวกันว่าคุณช่อน่ารักนะครับช่อของแท้อาจารย์เป็นซอฟต์พาวเวอร์หมายถึงผมเป็นผมไม่ใช่ความรักครับผมไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของช่อนะครับเตรียมตัวดูต่อไปว่าช่อจะพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ยังไงเพราะช่อเขาเรียนรัฐศาสตร์มานะครับเขาก็ พอจะเรียนเรื่องพวกนี้มาโจเซฟนายต่างๆนานานะครับก็เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นประเทศที่ค่อนข้างประหลาดตอนนี้พรรคเพื่อไทยพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่าเขาจะบอกว่าเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่เขาพูดเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนิยามว่าโลกพูดยังไงนะครับไม่ต้องไปสนใจ นะครับขอพูดเองเออเองหมดนะครับ วิกฤตเศรษฐกิจมีไหมไม่ต้องสนใจนะครับขอพูดเองเออเองซอฟต์พาวเวอร์ของโลกคืออะไรไม่ต้องสนใจฉันจะเอาแบบของฉันเนี่ยแหละมีอะไรหรือเปล่าอันนี้คือเวอร์ชันเพื่อไทยขณะที่คนอื่นนักวิชาการหรือใครก็ตามบอกว่าเฮ้ยซอฟต์พาวเวอร์ที่คุณพูดเนี่ยมันมั่วนะ มันไม่ชัดนะทีนี้พอมันไม่ชัดเนี่ยพอเป็นนโยบายรัฐบาลมันจะเลอะไงมันก็จะกลาย กลายเป็นหมูกระทะคือซอฟต์พาวเวอร์นะครับเอ่ออีกหน่อยก็อาจจะกลายเป็นอะไรอ่ะเอาว่านหางจระเข้มาทาหน้าคือซอฟต์พาวเวอร์อีกหน่อยก็อาจจะกลายเป็นกระดาษสายฉีดก้นคือซอฟต์พาวเวอร์คือพอเป็นนโยบายมันต้องชัดไงครับเพราะถ้าไม่ชัดเนี่ยมันไม่รู้จะทำอะไร เกิดไปบอกว่าหมูกระทะคือซอฟต์พาวเวอร์เดี๋ยวเกาหลีมันบอกว่าเฮ้ยนี่มันมันหมูมันคือวิธีย่างแบบเกาหลีแล้วจะทำยังไงอะครับเกิดเกาหลีก็ไปจดทะเบียนลิขสิทธิ์ไว้ยุ่งเลยนะครับ ยุ่งเลยนะครับซอฟต์พาวเวอร์ไทยกลายเป็นลอกเกาหลีมาขายขี้หน้าเขานะครับเพราะฉะนั้นก็ เอ่อนะครับทำอะไรที่อ้างคอนเซปต์ฝรั่งเนี่ยก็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 ฟังเขาหน่อยนิดนึงดีกว่าไม่งั้นอีกหน่อยคนที่รู้เขาหัวเราะว่าอย่างนั้นคุณจะไปอ้างว่าซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ทำไมก็ไม่ต้องอ้างดิใช่ไหมครับคุณอ้างไปว่า นี่คือนโยบาย ไทยเพื่อไทย นะครับนี่คือนโยบาย เพื่อไทยแท้ๆนะครับอะไรก็ว่าไปไม่ต้องไปอ้างซอฟต์พาวเวอร์หรอกครับแล้วอดัมเขาให้สัมภาษณ์ว่าไปไปเมืองนอกพูดเรื่องคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ฝรั่งก็งงว่ามันคืออะไรวะ ไปฟังรายการที่คุณอดัมให้สัมภาษณ์กับผมในรายการจอมขวัญแล้วกันนะครับว่าหนึ่งเขาก็ยอมรับว่ารัฐบาลไม่เข้าใจฝั่งการเมืองเนี่ยไม่เข้าใจ นะครับแล้วก็ เอ่อ แต่ว่าคนที่ทำงานฝ่ายอดัมหรือว่าหรือว่าอย่างทีมหอภาพยนตร์เนี่ยเขาเข้าใจนะครับคือต้องแยกสองส่วนส่วนคนที่ทำงานจริงๆเนี่ยผมว่าเขาเข้าใจแต่ส่วนที่ไม่เข้าใจเนี่ยคือรัฐบาลซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็พูดน้อยๆเพราะยิ่งรัฐบาลพูดเยอะหรือคนของพรรคพูดเยอะเนี่ยเป็นยิ่งเป็นเรื่องตลกเอาพูดจริงๆซอฟต์พาวเวอร์ที่คนเขาขำกันตอนนี้ก็คือขำจากคำพูดของคนรัฐบาล นะครับเช่นคุณแพทองธารบอกว่าหมูกระทะคือซอฟต์พาวเวอร์นะครับหรือหมอเลี๊ยบบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์มันเหมือนความรัก เดี๋ยวอีกหน่อยจะบอกว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์คือวันซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติครับเพราะว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์คือวันแห่งความรักคือเวลาคนขำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เขาขำจากคำพูดของฝั่งรัฐบาลเขาไม่ได้ขำคำพูดของคนที่ทำงานจริงๆด้านหนังทำงานจริงๆด้านหนังสือนะครับทำงานจริงๆด้านศิลปะไอ้อย่างทีมทำงานเรื่องหนังเป็นทีมที่เก่ง นะครับมีนุชชี่ซึ่งเป็นผู้กำกับหนังซึ่งเก่งมีชลิตาเอื้อบำรุงจิตหอภาพยนตร์คนนี้เก่งนะครับมีอาจารย์ตองอยู่ศิลปากรคนนี้เก่งนะครับมันทีมทำงานจริงๆเนี่ยเก่งแต่ทีมที่ทำให้คนขำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นี่คือรัฐบาลเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับขออนุญาตแนะนำตรงๆรัฐบาลอย่าพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เพราะพอคุณพูดคนทำงานจริงเพราะเขา เขาเรือหายกันหมด เขาเรือหายกันหมดเรือภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า ship นะครับผมเป็นคนสุภาพก็ไม่กล้าพูดคำตรงๆแต่พอรัฐบาลพูดเรื่องคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยคนทำงานจริงๆเนี่ยเขาเรือหายกันหมดเพราะฉะนั้นรัฐบาลเลิกพูดซอฟต์พาวเวอร์ให้คนนำทำงานจริงๆก็พูดนะครับไม่ต้องหิวแสงเยอะสำหรับความเป็นรัฐบาลไม่ต้องจ้อทุกเรื่องฉอดทุกเรื่องนะครับ แล้วประโยคประเภทซอฟต์พาวเวอร์เหมือนความรักเนี่ยไม่เอา มัน มันตลกมันมันกลบสาระของเรื่องไปเสียดายนะครับจริงๆวันนี้หมอเลียบพูดเรื่องเศรษฐกิจมีประเด็นดีบางเรื่องด้วยนะครับแต่มันถูกกลบด้วยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มันเหมือนความรักน้องไบรท์รู้จักไหมครับสรยุทธ์รู้จักไหมครับ ขาดแค่ดอกกุหลาบอย่างเดียวแล้วครับไม่งั้นฟินเต็มที่เลยครับวันนี้